เราก็สามารถวางโต๊ะเก้าอี้แล้วก็ อ่านั่งชิวๆได้เลย สวัสดีครับกลับพบกันอีกครั้งครับกับเรานะครับถนัดแคมป์ครับผมเดียวนะครับ วันนี้เนี่ยเราก็มี awning อีกหนึ่งตัวนะครับเป็นยี่ห้อวินทัวร์อ่าก็คือ ตัวนี้เลย หลังจากที่ อี พี ที่แล้วเนี่ยเรารีวิว awning ที่ติด ข้างรถไปแล้วนะครับ สำหรับผมเนี่ยผมให้เป็น awning เนี่ย awning มีสองแบบแล้วกันถูกผิดยังไงก็เขียนคอมเมนต์เข้ามาคุยกันได้ใต้คลิปนี้นะครับตัวนี้เลย อ่าเป็น awning ที่ มีติดรถอีกหนึ่งตัวอ่าแต่ก็จะมีข้อดีข้อเสียที่ต่างจากตัว awning ที่ อี พี ที่แล้วที่เราได้รีวิวให้เพื่อนๆดูนะเดี๋ยวเรามาแกะให้ดู ตัวนี้ราคาก็เอาละมีตั้งแต่อ่า หนึ่งพันห้าร้อย ถึง สี่พัน บาท อ่าราคาประมาณนี้ อ่าแกะมานะครับ ในอุปกรณ์ที่เขาให้มา ตัวนี้เราใช้มาได้หนึ่งครั้ง ก็ถือว่าสะดวกดีนะครับ ตัวนี้ก็เป็นอุปกรณ์ที่เขาให้มา ต้องดูดิโอ้โห อุ้ยอุปกรณ์เสาเยอะมาก เสาเนี่ยเนี่ยที่ที่เขาให้มานะ อ่ะเดี๋ยวเรามาให้ดู ทีละจุดกัน ว่าในอุปกรณ์เขามีอะไรมาให้มาบ้าง ก็อย่างอื่นเลยครับอย่างแรกเลย มีเสา อ่าตัวนี้เราก็ อุ้ยตัวนี้เราก็ซื้อมาใช้เองนะ อ่า ก็เลยจะมาแนะนำเพื่อนๆดู แล้วก็ ตัวผ้าเต็นท์ หนึ่ง แล้วก็จะเป็นเชือกครับ อ่าจะเป็นเชือก นี่เลยเชือกเขาให้มาแบบ ถุงเบ้อเร่อเลยข้างในนี้ก็เป็นเชือก แล้วก็มีสมอบก อ่ะ หลักๆก็จะให้มา ประมาณนี้แล้วกัน อ่ารูปร่างหน้าตาเป็นยังไงนะครับก็คงจะเห็นตั้งแต่ตอนต้นคลิปแล้ว นะเพื่อนๆเดี๋ยวเรามาสาธิตวิธีการกางให้ดู ตัวนี้ก็ถือว่ามีประโยชน์นะเหมาะสำหรับรถเก๋งเลยอ่ะหรือใครที่ต้องการนั่งแต่ผมว่ามันอาจจะกางยากนิดนึง เพราะว่า มันต้องใช้ เสา เป็นตัวเสียบ ตัวนี้ถือว่ากันฝนได้ มาเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลย ตัวเนี้ยมันจะช้าหน่อยเพราะว่า เรามีเสาตัวเนี้ยเสาเขาก็จะเหมือนกับเสาเต็นท์นะเพื่อน ที่เราใช้กันทั่วไป เนี่ยเราก็ต้องมันจะเสียเวลามาตอนตอนที่มานั่งไอ้กลางไอ้เสาตัวนี้แหละ ประมาณนี้เสาเขาก็ ให้มาทั้งหมดสองต้นนะเพื่อนๆ เสาเขาให้มาสองต้น อ่ะตอนนี้เราก็เสียบตัวเสาโครงเต็นท์ตัวนี้เรียบร้อยแล้วนะเพื่อนเขาก็จะให้มาทั้งหมด สามเส้นนะเพื่อนมีเสายาวสองเส้นแล้วก็เสาสั้นหนึ่งเส้น ตัวเนี้ยอย่างที่เราบอกไว้ตอนต้นเนี่ย มัน มันยากนิดนึงตรงที่ว่า เราเนี่ยต้องเอา เสาอะ มาเสียบเข้าไป ในตัวนี้ มันก็เลยจะดูว่ามันช้านิดนึง อ่าเดี๋ยวเราดูไปเรื่อยๆแล้วกัน ผมจะไม่เร่งสปีดแล้วกันเพื่ออยากให้เพื่อนๆดูว่าวิธีการใส่ เขาทำยังไง อ่ะแค่นี้ ประมาณนี้แล้วก็ ทำสองฝั่งด้วยนะ เดี๋ยวทำฝั่งนี้อีกฝั่งหนึ่ง เห็นไหม ว่า ตัวเนี้ยมันก็จะ ยากขึ้นอีกนิดนึง มันยากตรงที่ว่า เราต้องมาเสียบเสาไง แล้วเวลาที่ ฝนตกใช่ไหมเพื่อน มันไม่ทัน แล้วตัว ผ้าเนี่ยมันก็จะเลอะด้วยเลอะดิน อ่ะ สอดเสาไปอย่างนี้ครับ สอดให้โผล่ สองข้างเลยนะ เนี่ยข้อเสียของ เสาแบบนี้นะเวลา ดึงไปดึงมาแล้วเสาก็ชอบหลุด ชอบหลุดใน ก็ต้อง ทำแบบใจเย็นนิดนึง อ่ะเพื่อนๆพอได้แบบนี้แล้วใช่ไหม เราก็ ตัว ตัวในชุดเขาเองอ่ะตรงเนี้ย ที่นิ้วชี้ผมนะเขาจะมีรู เราก็เอา ตัวเสาตัวเนี้ยเสียบเข้าไปในรูครับ ทำสองข้างเลย อ่ะ สองข้างหน้าหลัง ถ้าให้ดีนะ ทำสองคน อ่ะเราก็จะได้โครงแบบนี้นะ แล้วเราก็มาทำอีกฝั่งหนึ่ง นี่เพื่อนเรามาทำอีกฝั่งหนึ่ง แล้วก็ จัดระเบียบเขาหน่อย ให้เขาขึ้นมาเป็นโครง แบบนี้ อาจจะยากนิดนึง เห็นไหมว่าถ้าเป็น awning แบบ แบบติดรถเลยอ่ะ มันจะกางง่ายมาก เห็นไหม อันนี้มัน เดี๋ยวกาง เดี๋ยวหลุด นี่เพื่อนๆ แค่นี้ ปึ๊บ คลิปนี้อาจจะ นานหน่อย มันกางยากเหมือนกันนะ กางคนเดียวเนี่ย แต่ก็ไม่ได้ยากเกินความสามารถนะ กางได้อยู่ นี่เพื่อนแค่นี้เอง มันก็จะเป็นรูปประมาณนี้ อันนี้ไม่ใช่เต็นท์นอนนะ อ่ะ เสร็จแล้วเขาก็จะมีเสาตัวเนี้ย อีกต้นหนึ่ง เอาไว้ทำไม เอาไว้ค้ำระหว่าง มุมนี้ถึงมุมนี้ อ่ะเดี๋ยวเราให้เพื่อนๆดู เห็นไหม เอาไว้เขาเอาเอาไว้ค้ำตรงนี้ ตรงปลายเนี่ยเพื่อนๆเห็นไหม เราจะใช้วิชาเล็งก่อน อ่า เนี่ย เสร็จแล้วก็ค้ำตรงนี้ อ่า ครับ ค้ำอย่างนี้ครับเพื่อนๆ อึ๊บ นี่ แค่นี้เอง ปึ๊บ อ่ะ เดี๋ยวเรายกให้ดู ตัวนี้ เออ สำหรับใครที่ โอ้ย เหนื่อย สำหรับใครที่มีรถเก๋งใช่ไหม ก็สามารถใช้งานตัวนี้ได้เลย เห็นไหม หรือใครที่มีกระบะแบบผมนะ ไม่อยากติด awning นะ ก็สามารถติดตั้งตัวนี้ได้ อ่า แบบนี้ สำหรับถ้าเป็น ถ้าเป็นรถยนต์นะครับ เขาจะมีตัวเพื่อนๆไปหาซื้อตัวดูดกระจกอะที่เป็นตะขอเกี่ยวอะ อ่า แล้วก็มาเกี่ยวกับตัวนี้ได้เลย สำหรับรถกระบะแบบผมนะ ก็สามารถ เอา เชือกนะ ผูกตรงนี้ แล้วก็เกี่ยวกับล้อได้ ทำกันทั้งสองข้าง อ่า แล้ว ตัวเนี้ย มันเตี้ยแบบนี้เหรอ มันมีขาอีก เพื่อนๆสามารถต่อขาได้ ในชุดเนี่ย ในชุดเนี่ยเพื่อนๆ เขาจะให้ขาตัวนี้มา ขาตัวเนี้ย อ่า จะไม่ ไม่ ไม่ใช่ขาที่เป็นยางยืดในตัว ก็จะมา ต่อกัน นี่ผมมาต่อให้ดู อ่า ผมเดินมาต่อให้ดู อ่ะ นี่ นี่เพื่อนเห็นไหมว่า ตัวเนี้ยเขาจะมีเป็นเดือยตัวนี้อยู่ เราก็ใส่เข้าไปอย่างนี้ มันจะใส่ยากนิดนึง เนี่ยครับ แค่เนี้ย ใส่เข้าไปแค่เนี้ย คือเราต้องการความสูง เนี่ย ความสูงที่เท่าไหร่เราก็ จับมันยัดเข้าไป แต่ผมว่าถ้ามีเป็นเชือกอะข้างในอะมันจะง่ายกว่า นี่เอง อ่ะ สมมุติเราต้องการความสูงแค่สี่ท่อนแล้วกัน อ่า อย่างเงี้ยครับ ต้องการความสูงแค่นี้ ตัวบนสุดเนี่ย ก็จะเป็นปลายยอดแหลมๆตัวนี้ อ่า เห็นไหม เป็นปลายยอด แล้วก็เสียบนี้เข้าไปเหมือนเดิม อ่า แค่นี้เองครับ ความสูงตอนนี้ก็อยู่ประมาณร้อยหกสิบห้า สมมติเพื่อนๆว่าตัวเนี้ยมันเตี้ยไปใช่ไหม เพื่อนๆก็เอาตัวนี้ไปเสียบไว้ เราแค่สาธิตให้เพื่อนๆดูก่อนนะ อ่ะ เราไม่ เราไม่ได้ล็อกเอาไว้ มันก็จะเป็นประมาณนี้ ก็เหมาะสำหรับ รถเก๋งนะครับ ก็สามารถ ใช้งานได้ โอเค เดี๋ยวเราให้เพื่อนดูประมาณนี้แล้วกัน เสาสองต้นเนี้ย จริงๆอ่ะเขาก็จะต่อ ตัวนี้ เพื่อ ให้มันได้ความสูง ก็คือจะสูงเป็น จั่วเลย เป็นหลังคาคลุมหัวเลย แต่ตัวเนี้ยเราไม่ได้ ล็อกเชือกเอาไว้ เดี๋ยวเราให้เพื่อนดูคร่าวๆก่อน ก็จะเป็น ประมาณนี้ ข้อดีของตัวนี้ใช่ไหม ก็สามารถย้ายได้ คือข้อดีของมันนะ มันสามารถย้ายได้ อ่ะ สมมุติว่า นี่ เราสามารถย้ายมัน อึ๊บ มาไว้ข้างหน้า นี่ครับเพื่อนๆ เห็นไหม เราสามารถ ย้ายมัน นี่เป็นมุมนี้ ตัวนี้นะครับเพื่อนๆก็สามารถ อ่า เปิดรับลมได้นะ เขาจะเป็นตีนตุ๊กแก สามจุด อ่า แล้วก็เป็นซิป เนี่ย อ่ะ เดี๋ยวผมเปิด เอ้ย เปิดให้ดูก่อน นี่ จริงๆมันจะมาเป็นแบบนี้ จริงๆมันจะมาเป็นแบบนี้ครับ แล้วก็ เอาตีนตุ๊กแกออก รูดซิปขึ้นมา แบบนี้ อ่า แล้วก็ ม้วน ตัวนี้เขาเป็นเคลือบ กันน้ำด้วยนะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็ถือว่าสะดวกสบายอ่ะ มันสำเร็จรูป นี่ครับ หน้าตาก็จะออกมาเป็น ประมาณนี้ อ่า ตัวนี้ก็เป็น เป็นมุ้ง เป็นมุ้งผ้า ถือว่าแบบ อ่า ตาเขาละเอียดเลยล่ะ เดี๋ยวเราลองเข้าไปดูข้างในกัน นี่ครับ เราก็สามารถวางโต๊ะเก้าอี้แล้วก็ อ่า นั่งชิวๆได้เลย ก็ถือว่า เป็น awning อีกหนึ่งประเภทนะ ที่ อ่า ใช้งาน ไม่ง่ายไม่ยาก แต่มันจะเหนื่อยตอนกางกับตอนเก็บเท่านั้นแหละ ราคาก็ถือว่า ไม่แพง อ่า ถือว่าใช้ดีครับ ใครสนใจก็ หาดูได้นะ หรือว่าใครอยากได้ตัวนี้ของเราก็ ทัก inbox มาได้นะ ปล่อยเหมือนกัน เพราะเราไม่ค่อยได้ใช้ เราซื้อมาเรายังไม่รู้เลยนะว่ามันเรียกว่าอะไร ซึ่งตัวนี้มาก่อนที่ awning ติดรถเรา จะมา ตัวนี้เราใช้มาก่อน แต่เราขี้เกียจเวลาที่มันกาง มันกางยาก เก็บยาก แล้วก็ ผ้าตัวเนี้ย มันชอบเปื้อน อ่า เราก็เลยไม่ค่อยได้ใช้ ก็สำหรับวันนี้ก็ทิ้งไว้เท่านี้แล้วกันครับเพื่อนๆ ไว้เจอกันในคลิปหน้าครับ แล้วก็ดูว่า เราจะพาไปเที่ยวที่ไหนบ้างนะครับ แต่ช่วงนี้คงไม่ได้ไปเที่ยวไหนกันหรอก ส่วนใครอยากรู้อะไรนะครับ ก็เขียนคอมเมนต์มาได้ เดี๋ยวเราจะมีเอาง่ายๆว่าเรามีของเล่นอีกเยอะ แต่เรายังไม่ได้รีวิวหมด ทั้งพัดลม ทั้งเครื่องแปลงไฟนะครับ เดี๋ยวเรามารีวิวใน อี พี ต่อไปแล้วกัน วันนี้ก็ทิ้งไว้เท่านี้แล้วกันนะครับผม สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาก่อนครับ สวัสดีครับ